ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งพ่อโจทำห้างแตกอีกแล้วนะครับ ล่าสุดครับทุกคนวันนี้ที่เซ็นทรัลขอนแก่นครับ เรียกได้ว่าวินาทีที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ปรากฏตัวนะครับ โอ้โห พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ มาเต้นกันด้านหน้าเวทีเยอะมากๆ ยอดคนดูนะครับในไลฟ์สดทางช่องอีสานอินไซต์เนี่ยโอ้โหพุ่งกระฉูดนะครับ หลังจากวินาทีที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกไปแล้วครับทุกคนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สลายกันหมด แล้วต้องบอกว่าพิธีกรบอกว่าแม่แม่อย่าเพิ่งไปไหนนะคะทุกคนใช่ไหมครับ โอ้โห วันนี้น่ารักมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับ นานๆทีนะครับ เราจะเห็นทางด้านพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยร่วมงานอะไรแบบนี้ ซึ่งเป็นงานซอฟต์พาวเวอร์อีกหนึ่งอย่างเลยที่ต้องบอกว่าน่าภาคภูมิใจมากๆสำหรับพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ วันนี้ครับทุกคนวินาทีที่บอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งออกมาเนี่ยโอ้โห ใครอยู่ในไลฟ์บ้าง ยอดไลค์เนี่ยโอ้โหพุ่งกระฉูดมากๆ วันนี้คนไปดูเยอะมากๆ เรียกได้ว่า เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งครองช่องนะครับ น่ารักมากๆครับทุกคน แล้วก็แฟนคลับหมอลำเนี่ยเยอะมากๆนะ แล้วก็วันนี้นะครับต้องบอกว่าวินาทีที่อุ๋งอิ๋งปรากฏตัวได้รับมาลัยจากพ่อฮักแม่ฮักด้วยด้านหน้าเวทีนะครับ แล้วก็คนแบบลุกมาเต้นกันในฮอลล์เยอะมากๆครับทุกคน ทุกคนลองคิดดูสิ ถ้าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอ่ะจัดคอนเสิร์ตในฮอลล์อ่ะห้างแตกนะนะครับทุกคน อันนี้ก็แบบห้างแตกมากๆ และล่าสุดครับทุกคนทางด้านพ่อเอกเนี่ยก็ได้มีการโพสต์นะครับบอกว่า เอฟ ซี มารอถ่ายรูปเยอะมากๆวันนี้ที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ ปังมากๆครับทุกคน แล้วก็วันนี้นะครับอุ้มอิมก็คือเกาะติดสถานการณ์เนาะกับการปรากฏตัวนะครับของบอสโจกับอุ๋งอิ๋งที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ เป็นงานที่ต้องบอกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีสานสู่สากลครับ และเขาเลือกพ่อโจอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคน ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว้าวมากๆ และเขาไม่ได้คัดเลือกคนง่ายๆนะ เขาต้องเอาแบบว่าคนที่เอาอยู่จริงๆอ่ะ คนที่แบบว่าให้ต้องให้คนคนมาชมไลฟ์เขาเนี่ยเยอะๆในงานนี้นะครับทุกคนเพื่อที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างวันนี้ครับทุกคนเราได้เห็นทางด้านคุณอุ๋งอิงเนาะใช่ไหมอ่ะคุณอุ๋งอิงนะครับได้มีการมาพูดบนเวทีเรารู้แล้วว่าเขาส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์มากๆ เขาเห็นความสู้ของคนอีสานนะครับ เขาเห็นความมุ่งมั่นของคนอีสานที่ดึงศักยภาพของตัวเองออกมาสู่รายได้สู่การทำมาหากินเนี่ย และตอนนี้คำว่าอีสานไม่เชยนะครับ คำว่าอีสานตอนนี้ไปที่ไหนก็มีแต่ความม่วนความซื่น ความสดชื่นความสดใสนะครับ ที่ทางด้านคุณอุ๋งอิงเนี่ยได้มีการพูดมาวันนี้ครับทุกคนเรารู้เลยว่านี่คือตอบโจทย์มากๆสำหรับพ่อโจ และก็น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็คนอีสานครับ ทุกๆแขนงเลยครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นหมอลำ การทอผ้า การค้าขายอะไรต่างๆนะครับทุกคนวันนี้เขาก็ถือว่าเป็นงานยิ่งใหญ่มากๆนะครับเนาะวันนี้ต้องบอกว่าคนในไลฟ์เนี่ยเข้าไปให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเยอะมากๆนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็ได้มีการส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ดูกันเยอะเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับบางคนก็บอกว่าเกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะครับอุ้มอิ้มข่าวด่วนต้องมาแล้วล่ะครับก่อนตอนที่บอสโจกับน้องน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะมาหน้าเวทีนะครับหน้าเวทีไม่มีคนเลยแต่พออุ๋งอิ๋งพ่อโจขึ้นแค่นั้นแหละครับอะยะหน้าเวทีนะครับพอลูกสาวเสร็จหลังจากนั้นคนสลายไปไหนหมดนะทุกคนจนพิธีกรเนาะนะครับจนพิธีกรเนี่ยได้บอกว่าแม่แม่อย่าเพิ่งไปไหนนะครับอยู่ก่อนอยู่ก่อนใช่ไหมครับทุกคนก็แม่แม่เขาก็อยู่ในงานนั่นแหละนะครับทุกคนแต่ว่าพออุ๋งอิ๋งพ่อโจมาปุ๊บเนี่ยเขามาเต้นนะครับด้านหน้าเวทีนั่นเองนะครับทุกคนก็วันนี้ต้องบอกว่าโอ้โห นะครับน่ารักมากสำหรับอุ๋งอิ๋งวันนี้น้องก็มาในชุดนะครับสีน้ำเงินนะแล้วก็วันนี้มาในผมตรงสวยๆบนเวทีพ่อโจเนี่ยก็ยังฝากภาพยนตร์นะครับเรื่องของคลายอ้ออีกด้วยนะครับทุกคนนะ นะครับ อ่ะก็เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะซึ่งต้องบอกว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับเห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นงานแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าน่ารักพ่อโจก็น่ารักนะครับเป็นอะไรที่แบบ ควรขึ้นห้างแล้วนะครับสำหรับพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงควรแบบโอ้โหได้รับงานโชว์บนห้างเยอะๆแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับทุกคนอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจเนี่ยจะมาสร้างปรากฏการณ์อีกหนึ่งครั้งและเชื่ออยากให้หน่วยงานรัฐผลักดันภาพยนตร์เรื่องนี้เนาะและเชื่อว่าวันนี้พ่อโจมาประกาศบนเวทีเนี่ยเชื่อว่าอยากให้หน่วยงานรัฐอ่ะผลักดันภาพยนตร์เรื่องนี้ให้ไปถึงระดับโลกเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เลยก็ว่าได้เห็นไหมครับพออุ๋งอิ๋งพ่อโจอยู่บนเวทีนี้แล้วเนี่ยเขาได้ present ตัวเองได้ present ความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของตัวเองคือเป็นตัวอย่างที่ดีกับเยาวชนมากๆและเราได้ยินข่าวมาว่าบอสโจนะครับจะเป็นคนที่ไปเหมือนกับไปนั่ง talk นะครับไปนั่งบรรยายเป็นวิทยากรนะครับรับเชิญด้วยทุกคนใครๆก็อยากเห็นพ่อโจพูดใครๆก็อยากเห็นความสำเร็จของพ่อโจที่ถ่ายทอดออกมาบนไลฟ์หรือว่าบนบนอะไรต่างๆบนโซเชียลต่างๆนะครับทุกคนว่าพ่อโจเนี่ยกว่าจะมาถึงวันนี้ประสบความสำเร็จอะไรยังไงบ้างนะครับก็มารอชมนะครับสำหรับ นะครับวิทยากรนะครับสำหรับทางด้าน บอสโจนะครับเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวอิ่มจะมาอัปเดตทุกคนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ตามอุ้มอิ่มเนาะไม่ว่าอุ้มอิ่มจะทำข่าวไหนทุกคนตอนนี้คือให้ความสำคัญมากๆแล้วก็ วันนี้นะครับในช่วงอุ๋งอิ๋งพ่อโจขึ้นไลฟ์เนี่ยโอ้โหแฟนๆ เอฟ ซี นะก็เข้ามาถามอุ้มอิ่มกันเยอะเลยว่าเขาไลฟ์ในช่องไหนนะแชทแตกมากๆบางคนคือไปดูย้อนหลังนะครับทุกคนบางคนคือไม่ทราบจริงๆเพราะว่าปกติเราจะได้ดูอุ๋งอิ๋งพ่อโจเนี่ยบนช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงถูกไหมแต่วันนี้เขาอ่ะมามาไลฟ์ที่เพจนะครับอีสานอินไซต์นะครับทุกคนต้องบอกว่าโหปีนี้คือจัดหนักจัดเต็มมากๆแล้วก็พาพ่อโจอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปไปขึ้นเวทีด้วยก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แบบ สุดยอดมากๆแล้วอิมต้องขอชื่นชมพ่อโจวันนี้บนเวทีเสียงเพราะมาก อุ๋งอิงร้องหอบฝันมาหลังฮ้านนะครับ ต้องบอกว่าคนวินาทีอุ๋งอิงออกมาคนกรี๊ดเยอะมากในฮอลเราภูมิใจเนาะทุกคนเนาะสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่ดูผ่านออนไลน์อุ้มอิมเชื่อว่านะครับทุกคนก็กรี๊ดไปพร้อมๆกับอุ้มอิมอุ้มอิมนั่งดูก็แบบ นั่งกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอยู่คนเดียวนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์เนาะให้กับอุ้มอิมข่าวกระแสด้วยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ ทุกคนอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆเลย ฝากพ่อพ่อแม่แม่ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้อ่ะเอาเป็นว่าคอมเมนต์มาหน่อยดีกว่าสำหรับนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับแฟนคลับที่ไปดูด้านหน้าเวทีวันนี้เป็นยังไงบ้าง นะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี วันนี้ที่ไปดูด้านหน้าเวทีเป็นยังไงบ้าง วันนี้มีคนมาเม้นต์นะว่าอยู่ใกล้บ้านแล้วก็จะไปนะคะ คุณอุ้มอิ่มอ่านะครับ ก็มีหลายคนนะครับเข้ามานะครับ เนาะหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ ในช่องอิ่มข่าวกระแสบอกว่าวันนี้จะไปดู เออไปให้กำลังใจพ่อลูกวันนี้ได้รับรางวัลน้ำใจจากแม่ฮัก ขอนแก่นด้วยสำหรับน้องอิงเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ขอให้น้องปังๆดังๆทุกงานด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณเนาะสำหรับการอัปเดตรูปภาพนะครับทางด้านแฟนเพจพ่อแม่อุ๋งอิงด้วยนะครับ ทุกคนไปกดติดตามกัน แล้วก็ไปติดตามความเคลื่อนไหวกันในแฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนเพจนะครับพ่อแม่อุ๋งอิงนะครับแฟนเพจบอสโจด้วยทุกคนเนาะก็จะอัปเดตรูปภาพอะไรต่างๆ ให้พวกเราได้ดูกันนะครับ ก็ไปกดติดตามแล้วก็ไปเชียร์ไปชมไปแชร์กันอย่างวันนี้โอ้โหเห็นพลังของทุกคนคือแบบในช่วงที่น้องยังไม่ออกมาคือคนดูอยู่ประมาณ หกสิบ คน พออุ๋งอิงเข้ามาคนพุ่งไป สองพัน กว่าคนนะครับทุกคนพออุ๋งอิงลงมาปุ๊บนะครับโอ้โหคนออกไปไหนหมดก็ไม่รู้นะครับเนาะก็ถือนี่แหละคือซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมอิมได้ในการไม่ข้ามโฆษณานะครับรักทุกคนนะครับ